หอมเอ้ย หอมใบอ้ม หอมลอยลม จนคนซา สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะนำทุกท่านมารู้จักกับอ้ม หรือเนียมอ้ม อ้มเป็นพืชพื้นเมืองของจีน แต่พบได้ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สรรพคุณของอ้มหรือเนียมหอม ใบสด แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอ บรรเทาอาการหอบหืด และขับลมในลำไส้ ใบแห้งสามารถปรุงเป็นยานัตถุ์ ราก รสหอมร้อน ต้มดื่มขับเหงื่อ ปรุงเป็นยารักษาแก้โรคมาลาเรีย ยาพอกหัวฝี หรือสิว แต่อย่าใช้มากนะคะ อาจเกิดพิษได้ ดอก รสหอมร้อน ชงดื่มแก้ไอ ชาวอีสานในอดีตใช้อ้มกันอย่างหลากหลาย เช่น นำมาผสมกับน้ำทาผม ช่วยให้ผมดำเงา และซอยใบให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่รวมกับเต้าปูน จะช่วยให้ปากหอม สมัยก่อน ต้นเนียมหอมจะถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทางเครื่องหอมซะส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันมีการสังเคราะห์กลิ่นน้ำหอม ทำให้เนียมหอมถูกลดความนิยมลงเรื่อยๆ แต่ในปัจจุบันก็มีการนำมาใช้ดองเหล้าในกลุ่มคนที่ชอบร่ำสุรา เพราะใบเนียมหอมหรือใบอ้มสามารถทำให้เหล้าแรงๆ ที่ว่ากินยากๆ กลายเป็นเหล้าที่นุ่มคอ หอม ไม่แพ้เหล้านอกราคาแพงเลย ว้าว ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก nairobu.com และสมุนไพร.com ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ